ประวัติศาสตร์จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาเป็นเมืองเก่าแก่ที่เคยรุ่งเรืองตั้งแต่สมัยขอมนะคะ ในสมัยโบราณเป็นเมืองชั้นเจ้าพระยามหานคร ในปัจจุบันก็ยังคงมีความสำคัญอยู่ กล่าวง่ายๆก็คือเป็นปากประตูสู่ภาคอีสาน และเป็นชุมทางคมนาคมสู่จังหวัดต่างๆ ทั้ง 16 จังหวัดในภาคอีสานอีกด้วย นครราชสีมาเป็นเมืองโบราณเมืองหนึ่งในอาณาจักรไทย เดิมทีเดียวตัวเมืองตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ในท้องที่อำเภอสูงเนิน ห่างจากตัวเมืองปัจจุบันประมาณ 31 กิโลเมตร มีเมืองอยู่2เมืองด้วยกัน คือเมืองโคราช หรือโคราคาปุระ กับเมืองเสมา ทั้งสองเมืองโบราณดังกล่าวเคยเจริญรุ่งเรืองอย่างมากในสมัยของขอม ปัจจุบันนี้เป็นเมืองร้าง ตั้งอยู่ที่ริมฝั่งลำตะคอง ประวัติศาสตร์นครราชสีมาแบ่งเป็น4ช่วงสมัยด้วยกันนะคะ สมัยแรก สมัยก่อนอยุธยา สมัยที่2 สมัยอยุธยา สมัยที่3 สมัยกรุงธนบุรี และสมัยสุดท้าย สมัยรัตนโกสินทร์ สมัยก่อนอยุธยา จากหลักฐานทางโบราณคดีพบว่ามีชุมชนโบราณซึ่งเป็นร่องรอยของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคหินใหม่ต่อเนื่องมาจนถึงยุคโลหะกระจายอยู่ทั่วไปในจังหวัดนครราชสีมา โดยมีแหล่งโบราณคดีที่สำคัญคือชุมชนบ้านปราสาทและแหล่งภาพเขียนสีเขาจันงามซึ่งกำหนดอายุได้ประมาณ 3,000 ปีมาแล้ว ครั้นถึงสมัยประวัติศาสตร์ได้เกิดมีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยทวารวดีซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเสมาตั้งอยู่บริเวณอำเภอสูงเนินในปัจจุบัน เป็นเมืองใหญ่ที่เชื่อกันว่าเป็นที่ตั้งของราชสีจนาสะ ซึ่งต่อมาในสมัยของขอมพระนครได้มีการสร้างเมืองโคราชหรือนครราชให้อยู่ในบริเวณเดียวกันและมีเมืองพิมายเป็นเมืองสำคัญของขอมในบริเวณนี้ด้วย ว่ากันว่าอาจเป็นไปได้ที่เมืองนครราชคือเมืองเดียวกันกับเมืองราชของพ่อขุนผาเมือง เนื่องจากมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเมืองพระนครหลายประการและนอกจากนี้รูปสลักกองทัพชาวสยามบนระเบียงด้านหนึ่งของนครวัดอาจเป็นชาวสยามจากลุ่มแม่น้ำมูลที่เกี่ยวข้องกับเมืองนครราช และยังมีการกล่าวถึงเมืองนครราชสีมาในพงศาวดารของกัมพูชาหลายครั้งด้วย อย่างไรก็ตามผู้ที่มีมุมมองอีกด้านหนึ่งก็ว่านครราชสีมานั้นเป็นคำไทยคำใหม่ แยกเป็นคำได้คือนคร ราช และสีมา มีความหมายว่าเมืองใหญ่อันเป็นขอบขันธสีมาของราชอาณาจักร ส่วนคำว่าโคราชนั้นน่าจะเพี้ยนมาจากคำว่านครราช หรืออังกอเลียด ต่อมาก็ลดรูปเป็นกอเรียด และเพี้ยนเป็นโคราชในที่สุด มากกว่าที่จะเพี้ยนมาจากโคราคปุระที่เป็นชื่อเมืองสมัยใหม่ในแคว้นเดียวกันกับเมืองอโยธยาในอินเดีย ตามข้อสันนิษฐานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ สมัยอยุธยา เนื่องจากที่ตั้งอยู่นั้นเป็นบริเวณที่เป็นชายขอบระหว่างรัฐที่มีอำนาจเป็นรัฐกันชน นครราชสีมาจึงมีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวพันกับความขัดแย้งระหว่างรัฐอยู่เสมอ เช่น ระหว่างสยามกับกัมพูชา หรือระหว่างสยามกับล้านช้าง หรือในบางครั้งได้มีความพยายามที่จะตั้งตัวเป็นรัฐอิสระไม่ขึ้นกับผู้ใด เช่นเดียวกับบรรดาเมืองใหญ่อื่นๆ ในสมัยเจ้าสามพระยา อยุธยาสามารถเอาชนะกัมพูชาได้ รวมทั้งได้ทำการรวบรวมหัวเมืองในลุ่มแม่น้ำมูลเข้ามาอยู่ในอำนาจ เมื่อพระบรมไตรโลกนาถได้สืบราชสมบัติต่อมา มีการจัดระเบียบเมืองพระยามหานคร 8 หัวเมือง ได้แก่พิษณุโลก ศรีสัชนาลัย สุโขทัย กำแพงเพชร นครศรีธรรมราช นครราชสีมา ตะนาวศรี และทวาย ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เริ่มปรากฏชื่อเมืองนครราชสีมา เป็นเมืองสำคัญในขอบขันธสีมา และได้ดำรงความสำคัญสืบต่อมาในประวัติศาสตร์อยุธยาและรัตนโกสินทร์ด้วย ตามระบบบรรดาศักดิ์ขุนนางไทย เจ้าเมืองนครราชสีมา นับเป็นขุนนางระดับสูงที่มีบรรดาศักดิ์เป็นออกยากำแหงสงคราม ภักดีพิริยพาหะ มีศักดินา 10,000 ไร่ ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กองทัพเมืองนครราชสีมาได้ถูกมอบหมายให้เป็นกำลังหลักในการโจมตีเมืองเสียมราช และภาคตะวันออกของทะเลสาบ จนได้รับชัยชนะเหนือพระยาละแวกในที่สุด เมืองโคราชสีมาในแผนที่ของลาลูแบร์ ปีพุทธศักราช 2236 ครั้นถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเห็นว่าเป็นหัวเมืองใหญ่ และมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ เนื่องจากเป็นเมืองหน้าด่านของอยุธยาที่ติดกับพรมแดนลาว จึงโปรดให้ย้ายเมืองเสมามาสร้างเมืองใหม่ณที่ตั้งปัจจุบัน โดยมีเดอลามานายช่างชาวฝรั่งเศสเป็นผู้ออกแบบ มีขนาดกว้าง 1,000 เมตร ความยาว 1,700 เมตร มีกำแพงเมืองขนาดใหญ่ มีป้อมค่ายหอรบ และพระราชทานนามว่าเมืองนครราชสีมา ทรงโปรดให้พระยายมราชเป็นเจ้าเมือง ในคราวเดียวกันก็แต่งตั้งเจ้าพระยารามเดโชให้เป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชด้วย เดอลาลูแบร์ชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้เขียนรายงานและบันทึกไว้ในจดหมายเหตุว่า เมืองโคราชสีมาเป็นหัวเมืองใหญ่ 1 ใน 7 มณฑล ตั้งอยู่ติดชายแดนของราชอาณาจักรสยามกับเมืองลาว มีเมืองบริวาร 5 เมือง ในช่วงเริ่มต้น2 ปีแรกของแผ่นดินสมเด็จพระเพทราชา พระยายมราชเจ้าเมืองนครราชสีมาที่แต่งตั้งโดยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้แข็งเมือง เนื่องจากไม่พอใจที่สมเด็จพระเพทราชาก่อการยึดอำนาจและเปลี่ยนราชวงศ์จึงไม่ขอขึ้นต่อกรุงศรีอยุธยา แต่ก็ถูกกองทัพกรุงศรีอยุธยาใช้เวลาปราบปรามโดยล้อมเมืองอยู่นานประมาณ2 ปี โดยใช้อุบายและกลยุทธ์ปราบลงได้ พระยายมราชเจ้าเมืองนครราชสีมาได้หนีไปพึ่งพระยารามเดโชเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งก็ไม่พอใจสมเด็จพระเพทราชาเช่นกัน แต่ก็ถูกกองทัพอยุธยาตามไปปราบปรามลงได้ นับแต่นั้นเมืองนครราชสีมาก็ได้ถูกลดความสำคัญลงไม่เข้มแข็งดังแต่ก่อนอีกเลย สมัยกรุงธนบุรี หลังกรุงศรีอยุธยาล่มสลายเจ้าเมืองพิมายและกรมหมื่นเทพพิพิธได้ตั้งตัวเป็นผู้ชุมนุมอิสระที่สำคัญชุมนุมหนึ่ง แต่ก็ถูกปราบลงโดยพระเจ้าตาก หลังจากนั้นเมืองนครราชสีมาได้เป็นฐานกำลังทางทหารและการปกครองที่สำคัญของไทยมาโดยตลอด โดยในสมัยกรุงธนบุรีได้ถูกใช้เป็นฐานรวบรวมกำลังของพระยาอภัยรณฤทธิ์และพระยาอนุชิตราชาในการสงครามกับล้านช้างและกัมพูชา ในคราวสงครามตีเวียงจันทร์และได้พระแก้วมรกตหลวงยกระบาดเมืองพิมายอยู่ในทัพหน้ามีความดีความชอบจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นพระยานครราชสีมาและสุดท้ายก็ได้เป็นเจ้าพระยานครราชสีมาปิ่นในที่สุด ต่อมาพระยากำแหงสงครามได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองนครราชสีมา ในช่วงปลายรัชสมัยพระเจ้าตากเมื่อเกิดการกบฏพระยาสันขึ้นพระยาสุริยะอภัยกรรมการเมืองนครราชสีมาได้นำกำลังทหารชาวนครราชสีมากลับเข้าควบคุมสถานการณ์ในกรุงธนบุรีไว้ได้ ก่อนที่เจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรศรีจะยกทัพกลับมาจากกัมพูชาและเกิดการเปลี่ยนแผ่นดิน ในครั้งนั้นพระยากำแหงสงครามหรือบุญคงเจ้าเมืองนครราชสีมาที่นำทัพไปกัมพูชาพร้อมกับเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์ถูกประหารชีวิตไปพร้อมกับเชื้อพระวงศ์และขุนนางเดิมของพระเจ้าตากจำนวนหนึ่ง และได้มีการเปลี่ยนตัวเจ้าเมืองนครราชสีมาเป็นพระยานครราชสีมาเที่ยงผู้ซึ่งเป็นบุตรของเจ้าพระยานครราชสีมาปิ่น และเราก็เดินทางมาถึงยุคสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือยุคสมัยรัตนโกสินทร์ ในรัชสมัยรัชกาลที่ 1 เมืองนครราชสีมามีฐานะเป็นเมืองชั้นเอกกำกับตรวจตราเมืองประเทศราช3เมืองคือเวียงจันทร์นครพนมจำปาสัก ให้รวมทั้งปกครองหัวเมืองเขมร พระยานครราชสีมาเที่ยงเป็นผู้สำเร็จราชการ และในสมัยรัชกาลที่ 1 นี้ชาวเมืองนครราชสีมาได้น้อมเกล้าถวายช้างเผือก2เชือก ในสมัยรัชกาลที่2ได้เกิดกบฏไอ้สาเกียรติโงงที่จำปาสัก มีรับสั่งให้พระยานครราชสีมาเที่ยงนำกองทัพไปปราบแต่เจ้าอนุวงศ์เจ้าประเทศราชเวียงจันทร์ส่งเจ้าราชวงศ์ไปปราบกบฏได้เสร็จสิ้นก่อน และเจ้าราชวงศ์ได้ครองเมืองจำปาสักต่อมา ต่อมาทองอินเชื้อสายของพระเจ้าตากและบุตรบุญธรรมของเจ้าพระยานครราชสีมาปิ่นได้เป็นผู้สำเร็จราชการต่อจากพระยานครราชสีมาเที่ยง ในสมัยรัชกาลที่3เจ้าอนุวงศ์ฉวยโอกาสที่เจ้าพระยานครราชสีมานำกองทหารไปราชการต่างเมือง ยกทัพลาวมายึดครองเมืองนครราชสีมาและส่งกองทหารไปกวาดต้อนครอบครัวลาวถึงเขตเมืองสระบุรีก่อนที่จะถอยทัพเมื่อกองทัพสยามจากพระนครเริ่มรวมพลได้ทัน เมื่อวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2369 ก่อนกองทัพลาวจะถอยทัพออกจากเมืองนครราชสีมาไปยังทางเหนือเพื่อสมทบกับกองทัพของเจ้าสุทธิสาร โดยก่อนไปได้ถอนเสาหลักเมืองออกเพื่อให้เป็นเมืองร้าง และเจ้าอนุวงศ์ได้สั่งการให้ทหารกองหลังรื้อกำแพงเมืองออกเผาประตูเมืองและสถานที่สำคัญสำคัญในเมืองให้หมดสิ้น ให้ตัดต้นไม้ที่ให้ผลให้เหลือแต่ตอ โดยที่จะได้กลับมายึดเมืองนครราชสีมาได้สะดวกในภายหลัง ทำให้ต้นไม้ที่มีผลถูกตัดออกจนหมดสิ้น กำแพงเมืองจากมุมทิศอีสานและกำแพงเมืองด้านทิศตะวันออกถูกรื้อถอนจนหมด กำแพงเมืองทางทิศใต้ถูกรื้อมาถึงด้านหลังวัดสระแก้ว ส่วนกำแพงเมืองจากมุมทิศอีสานและกำแพงเมืองทางทิศเหนือถูกรื้อ กำแพงเมืองด้านทิศตะวันตกถูกรื้อออก1ส่วนเหลือ2ส่วน ประตูเมืองถูกเผาบางส่วน3ประตูคือประตูทางด้านทิศเหนือทิศใต้และทิศตะวันออก ชาวเมืองนครราชสีมาที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ได้ถูกกวาดต้อนไป ได้รับข่าวว่ากองทัพจากพระนครที่ส่งกำลังมาช่วยเหลือกำลังจะเดินทัพมาถึงทุ่งโพเตียห่างจากเมืองนครราชสีมา10 กิโลในอีกไม่นาน ทำให้กำลังทหารลาวกองหลังของเจ้าอนุวงศ์ที่กำลังทำการรื้อถอนกำแพงและเผาทำลายเมืองนครราชสีมาอยู่นั้นเกิดความหวาดกลัวและถอยทัพออกไป ทำให้เมืองนครราชสีมาถูกเผาทำลายลงไปเพียงบางส่วนเท่านั้น ส่วนชาวเมืองนครราชสีมาที่ถูกกวาดต้อนไปนั้นได้รวมตัวกันต่อต้านกองทัพลาวของเจ้าอนุวงศ์โดยมีพระยาปลัดนครราชสีมาพระยายกระบัดและพระนรงค์สงครามเป็นผู้นำในการรบณทุ่งสำริด และผู้นำในการสนับสนุนช่วยเหลือการรบคือคุณหญิงโมภริยาปลัดเมืองนครราชสีมา ต่อมากองทัพชาวนครราชสีมาได้ร่วมกับกองทัพหลวงของกรมพระราชวังบวรในการรบครั้งต่อๆมา จนกระทั่งเข้ายึดเมืองเวียงจันทน์ได้ในที่สุด ภายหลังคุณหญิงโมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นท้าวสุรนารีและพระนรงค์สงครามได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระยานรงค์สงคราม ในการสงครามเจ้าพระยานครราชสีมาและพระยานรงค์สงครามได้เป็นทัพหน้าของกองทัพที่นำโดยเจ้าพระยาบดินทร์เดชานำพลชาวนครราชสีมามาทำการรบอย่างกล้าหาญในสงครามกับเวียดนาม และสามารถรุกไปถึงเขตแดนเมืองไส้ง่อนก่อนที่จะต้องถอยทัพเนื่องจากกองทัพไทยพ่ายแพ้ในแนวรบด้านอื่น ต่อมาพระยานรงค์สงครามได้เป็นนายทัพสำคัญในกองทัพของเจ้าพระยาบดินทร์เดชาจนสิ้นสุดสงครามในที่สุด และเมื่อว่างเว้นจากสงครามเมืองโคราชได้ฟื้นตัวขึ้นใหม่กลายเป็นชุมทางการค้าที่สำคัญในการติดต่อระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคกลาง มีกองเกวียนกองคาราวานการค้าขนาดใหญ่ผ่านและหยุดพักเสมอ ในสมัยรัชกาลที่ 4 บาทหลวงปาเลกัวได้เขียนว่าตัวเมืองโคราชล้อมรอบด้วยกำแพงตั้งอยู่บนที่ราบสูงเดินทางจากบางกอกใช้เวลา 6 วันโดยไต่ระดับสูงขึ้นไปตามเส้นทางดงพญาไฟ ประชากรโคราชมีประมาณ 60,000 คน ครึ่งหนึ่งเป็นคนสยาม อีกครึ่งหนึ่งเป็นคนเขมร ในตัวเมืองมีประชากร 7,000 คน มีคนจีนประมาณ 700 คน มีเหมืองแร่ทองแดง มีโรงหีบอ้อย สินค้า คือข้าว งาช้าง หนังสัตว์ เขาสัตว์ ไม้เต็ง และอบเชย ในสมัยรัชกาลที่ 5 พระยานครราชสีมา บุตรของเจ้าพระยานครราชสีมา ได้เป็นแม่ทัพบกไปปราบจีนฮ่อที่เมืองหนองคาย ต่อมาเมื่อมีการจัดตั้งมณฑลนครราชสีมาเพื่อควบคุมดูแลหัวเมืองในบริเวณใกล้เคียง เป็นมณฑลแรกของประเทศ มีพระยานครราชสีมาหรือกาสิงหเสนี บุตรเขยของพระยานครราชสีมาเป็นผู้ว่าราชการคนแรก มีการจัดตั้งกองทหารประจำมณฑลตามหลักสากล มีการตั้งโรงเรียนนายร้อยตำรวจที่นครราชสีมา มีการสร้างทางรถไฟจากกรุงเทพผ่านอยุธยา สระบุรี ดงพญาไฟ ไปสู่นครราชสีมา จนเปิดการเดินรถไฟหลวงสายกรุงเทพนครราชสีมาได้สำเร็จ ในช่วงเดียวกัน ฝรั่งได้เข้ามามีอำนาจเหนือคาบสมุทรอินโดจีนทำให้สยามจำเป็นต้องเร่งการปรับปรุงพัฒนาราชอาณาจักร โดยเฉพาะในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในสมัยรัชกาลที่ 6 มีการจัดตั้งขนส่งไปรษณียภัณฑ์ทางอากาศ และสายการบินระหว่างกรุงเทพนครราชสีมา มีการขยายเส้นทางรถไฟสายอีสาน จนสามารถขยายเส้นทางการเดินรถไฟจากนครราชสีมาถึงขอนแก่น และนครราชสีมาถึงอุบลราชธานี ในสมัยรัชกาลที่ 7 ยุคหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในช่วงหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง พระองค์เจ้าบวรเดชได้รวบรวมกำลังทหารจากมณฑลนครราชสีมาเป็นหลัก ร่วมกับพันเอกพระยาศรีศรีสงคราม เพื่อทำการต่อสู้กับคณะผู้เปลี่ยนแปลงการปกครอง คณะผู้ก่อการได้ยกกองกำลังเข้ามาล้อมกรุงเทพ แต่เมื่อการต่อสู้ยืดเยื้อ ในที่สุดก็ต้องถอยทัพและประสบกับความพ่ายแพ้ เนื่องจากมีกำลังที่น้อยกว่า เหตุการณ์ครั้งนี้พันโทหลวงพิบูลสงคราม ผู้บัญชาการกองกำลังผสมฝ่ายรัฐบาล มีอำนาจในการควบคุมกำลังทหารมากขึ้น ส่งผลให้ได้อำนาจทางการเมือง และจัดตั้งรัฐบาลทหารได้ในเวลาต่อมา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กองทหารในสังกัดมณฑลทหารบกที่ 3 นครราชสีมา ได้ทำการร่วมรบในกรณีพิพาทอินโดจีน กองทัพไทยสามารถยึดดินแดนกลับคืนมาได้บางส่วนเป็นการชั่วคราวหลังสงครามยุติ สหรัฐอเมริกาได้ให้ความช่วยเหลือสร้างถนนมิตรภาพจากสระบุรีถึงนครราชสีมา ซึ่งเป็นทางหลวงที่ได้มาตรฐานดีที่สุดของประเทศในขณะนั้น ในช่วงสงครามเวียดนาม สหรัฐอเมริกาได้ขอใช้นครราชสีมาเป็นฐานบัญชาการการรบ และเป็นต้นกำเนิดของกองบินที่ 1 ฐานทัพหลักของกองทัพอากาศไทย ในปีพุทธศักราช 2523 มีความพยายามรัฐประหารโดยกลุ่มทหารของพลเอกสันจิตปฏิมา แต่พลเอกเปรมติณสูรานนท์นายกรัฐมนตรีในเวลานั้น ได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชวงศ์ทรงแปรพระราชฐานไปประทับที่นครราชสีมา กองกำลังทหารจากกองทัพภาคที่ 2 นำโดยพลตรีอาทิตย์กำลังเอก ได้เป็นกองกำลังหลักในการปราบกบฏลงได้ในที่สุด หลังจากนั้นอดีตผู้บัญชาการกองทัพภาคที่ 2 หลายท่านได้ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกในเวลาต่อมา และเนื่องจากความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ปัจจุบันนครราชสีมาจึงได้กลายเป็นเมืองศูนย์ราชการที่สำคัญที่สุดรองจากกรุงเทพมหานคร เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การเงิน การศึกษา การสาธารณสุข การวิจัย การคมนาคม และการอุตสาหกรรม ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งเป็นที่ตั้งของฐานกำลังรบหลักของกองทัพบก และกองทัพอากาศในปัจจุบันด้วย เปรียบได้ว่าเป็นเมืองหลวงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยก็ว่าได้ ละค่ะทุกคนค่ะประวัติศาสตร์จังหวัดนครราชสีมาก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแบมด้วย สำหรับวันนี้แบมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ